สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำเมนูเครื่องดื่มที่ปรับสมดุลในร่างกายนะคะ นั่นคือน้ำลูกเดือยนะคะ คราวนี้น้ำลูกเดือยเนี่ยสรรพคุณทางยาจีนเนี่ยจะช่วยลดไขมันในเลือด ลดความดันในเลือดนะคะ แล้วก็ลดน้ำตาลนะคะ และอีกทั้งอาจจะป้องกันโรคมะเร็งได้นะคะ เพราะมีสารสำคัญหลายตัวมากในนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูส่วนผสมของเครื่องดื่มน้ำลูกเดือยเพื่อปรับสมดุลนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกก็มีใบเตยนะคะ น้ำนะคะ ลูกเดือยนะคะ เกลือแล้วก็น้ำตาล น้ำตาลนี่อาจจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ แต่ในในนี้เราจะใช้น้ำตาลกรวดแทนนะคะ เพื่อให้หวานไม่ไม่แหลมมากนะคะ สำหรับอัตราส่วนค่ะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel dot ที วี เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำลูกเดือยเพื่อปรับสมดุลกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ลูกเดือยนะคะ หรือว่าภาษาจีนเราก็คือซีซิกนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ Jobsteer นะคะ แล้วก็หรือเรียกอีกอย่างว่า Pearlberry นะคะ เป็นธัญพืชนะคะ ที่มีคุณประโยชน์มากๆเลยนะคะ กับในการบำรุงสุขภาพนะคะ เพราะมีสารสำคัญหลายตัวนะคะ ตอนตอนแรกเลยเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเมล็ดแข็งอย่างเงี้ย เรายังเอามาทำมาปรุงอะไรไม่ได้นะคะ เราจะต้องนำไปแช่ค้างคืนไว้ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ โดยเอาน้ำให้ท่วมเลยนะคะ ก็จะได้ไปเป็นลักษณะแบบนี้ เราคัดเมล็ดที่เสียออกไป เราเหลือไว้แต่เมล็ดที่สมบูรณ์นะคะ จากนั้นเราก็มาล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนจะนำไปต้มค่ะ เมื่อไปต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เมล็ดลูกเดือยที่มีความนิ่มนะคะ แล้วก็บานออกอย่างนี้ค่ะ ซึ่งในนี้ก็จะมีสารสำคัญนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันเนื้องอกแล้วก็มะเร็งนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำเลยนะคะ โดยการนำลูกเดือยที่ที่ ต้มไว้แล้วนะคะ มาทำน้ำลูกเดือยเพื่อปรับสมดุลกันค่ะ เอาละค่ะ น้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่ลูกเดือยลงไปนะคะ ในลูกเดือยเนี่ยมีสารที่เรียกว่าคอซิโนไลน์นะคะ ซึ่งสารตัวนี้ จะมีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่ายับยั้ง การ เกิดโรคต่างๆนะคะ ในทางคนจีนเนี่ยเราถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะอย่างหนึ่งนะคะ น้ำตาลที่ใช้เราจะใช้น้ำตาลกรวดนะคะ เราก็ จะใส่ใบเตยลงไปนะคะ เพื่อเพื่อ เพิ่มความหอมนะคะ โดยขยี้นิดนึงค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ โอเค เดี๋ยวทิ้งไว้สักสิบนาทีนะคะ แล้วเราจะมาดูกันค่ะว่าหน้าตาของน้ำลูกเดือยเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ เรามาดูหน้าตาของ น้ำลูกเดือยเนี่ยนะคะ คล้ายๆซุปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเพิ่มนะคะ โดยการใส่น้ำตาลที่เราเลือกใช้คือน้ำตาลกรวดนะคะ เอ่อ ความหวานมากน้อยเนี่ยชิมดูนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ทานอะไรที่หวานค่ะ เพราะว่า เอ่อ ในเมื่อเราต้องการที่จะบำรุงสุขภาพใช่ไหมคะ เราก็ควรจะทานอะไรที่มีรสกลางๆไว้นะคะ แล้วก็เกลือก็เหมือนกันนะคะ เราไม่ต้องเค็มมากค่ะ ปริมาณเล็กน้อยแล้วก็ชิมดูนะคะ ค่ะ เมื่อสุกได้ที่เนี่ย น้ำ เอ่อ ตัวลูกเดือยนะคะ จะบานนิ่มแบบนี้นะคะ เมื่อปรุงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม น้ำลูกเดือยร้อนๆนะคะ บำรุงสุขภาพหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟให้กับ ผู้สูงอายุนะคะ คนที่รักสุขภาพทุกท่านนะคะ ในนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ รับรองว่าทานแล้วสุขภาพดีแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีนะคะ